สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับที่เห็นอยู่ขณะนี้คือถนนหน้าวัดพระธาตุพนมนะครับ คลิปนี้ครับหัวใจมีตีน Ontheway เสนอวัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับเป็นวัดที่ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับณวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับซึ่งสร้างมานานกว่า สองพันห้าร้อย ปีแล้วนะครับผู้สร้างคือพระมหากัสสปะพร้อมด้วยพระอรหันต์ห้าร้อยพระองค์ผู้ที่ร่วมช่วยการสร้างพระธาตุนี้คือท้ายพญาเมืองต่างๆ พากันยกโยธามาช่วยสร้างพระธาตุพนมจนเสร็จและบรรจุ อุรังคธาตุพร้อมของมีค่าไว้ภายในจำนวนมากครับ ขณะนี้ผมกำลังเดินทางเข้าไปพักที่โรงแรมครับพักที่โรงแรมธาตุพนมริเวอร์วิวนะครับ ระหว่างนี้ก็ให้ ทุกท่านนะครับได้ดู วิวนะครับริมฝั่งแม่น้ำโขง ซ้ายมือก็คือบ้านเรือนประชาชนครับขวามือคือแม่น้ำโขงนะครับและขวามือไปอีกคือฝั่งสปป.ลาวครับ หลังคาแดงๆนะครับก็คือศาลาที่นั่งรับลมนั่งชมวิวแม่น้ำโขงนะครับ เดี๋ยวของไปเก็บแล้วก็ไปเที่ยววัดพระธาตุพนมด้วยกันนะครับ เอาของไปเก็บนะครับแป๊บเดียว ออกมานั้นมืดแล้วครับ แต่ก็ดีเหมือนกันนะครับเวลามันมืดพระธาตุพนมก็สวยในรูปแบบหนึ่งครับ ขณะนี้เวลา สิบเก้านาฬิกากับอีกสี่สิบนาทีนะครับ นี่คือองค์พระธาตุพนม ในยามค่ำคืนนะครับ สีเหลืองกับสีขาวนะครับ สีทองนั่นแหละครับสวยมากนะครับ มีเสียงนกร้องขับกล่อมนะครับข้างๆองค์พระธาตุเขาก็จะเปิดไฟนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนั้นไปกราบพระธาตุพนมครับ ทางเข้าพระธาตุนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูปพระพุทธเจ้านะครับ กำลังแสดงธรรม ให้ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าฟังนะครับ วัดพระธาตุพนมครับเปิดให้เข้ากราบนมัสการเวลาตีห้าจนถึงสองทุ่มนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนั้นไปรับชมความวิจิตรงดงามใกล้ๆเลยนะครับ งานนมัสการพระธาตุพนมจัดประมาณ ห้า วันนะครับ วันแรกก็คือวันขึ้น สิบ ค่ำเดือนสาม และวันสุดท้ายก็วันแรมหนึ่งค่ำเดือนสาม ประมาณช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ พระธาตุพนมเป็นที่เคารพสักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วไปครับ โดยเฉพาะ พี่น้องชาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือรวมถึงประชาชนสปป.ลาวด้วยนะครับ ซึ่งในวันมาฆบูชาของทุกปี พุทธศาสนิกชนจะหลั่งไหลมาจากทุกสารทิศครับ เพื่อมาสมโภชและนมัสการพระธาตุพนม วัดพระธาตุพนมครับ เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีวอก และ เป็นพระธาตุประจำวันเกิดของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ มีความเชื่อกันว่าหากใครที่ได้มากราบนมัสการ พระธาตุพนมครบเจ็ดครั้ง ก็จะถือเป็นลูกพระธาตุครับ จะได้รับอานิสงส์ บุญบารมีมีคนเคารพนับถือชีวิตดีเจริญรุ่งเรืองครับ องค์พระธาตุพนมนั้นได้เคยล้มทลายลงนะครับ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีนะครับ หลังจากได้พังทลายลงมาครับ ตอนนั้นประชาชนก็ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ครับ แล้วก็รัฐบาล ในยุคนั้นครับ ก็ได้ก่อสร้างองค์พระธาตุพนมขึ้นใหม่ พระธาตุพนมครับ เป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ภายในพระธาตุพนมนั้นมีพระพุทธรูป แล้วก็ ของศักดิ์สิทธิ์เก่าแก่นับหมื่นชิ้นนะครับ แสดงถึงความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนา ในจังหวัดนครพนมมาแต่โบราณกาลนะครับ สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธกาลประมาณพศแปด ในสมัยอาณาจักรศรีโคตบูรณ์เจริญรุ่งเรืองประดิษฐานอยู่บนภูกำพร้าตั้งตระหง่านอยู่ริมแม่น้ำโขง เป็นสถานที่ครั้งหนึ่งที่พระพุทธองค์เคยเสด็จมาโปรดสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่นะครับ ตามตำนานของอุรังคธาตุกล่าวถึงพระมหากัสสปะและพระอรหันต์ห้าร้อยองค์ ได้นำพระอุรังคธาตุหรือกระดูกส่วนหน้าอกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาจากชมพูทวีป และท้าวพญาผู้ครองนครทั้งห้าเป็นประธานในการสร้าง ที่ประดิษฐานพระอุรังคธาตุอันเป็นที่ตั้งของพระธาตุพนมในปัจจุบันนะครับ การเข้าชมเข้ากราบสักการะองค์พระธาตุพนมนั้นเข้ากราบสักการะฟรีนะครับ เข้าชมฟรี เวลาที่เหมาะสมสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ สามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปี แต่หากมาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ครับ ก็จะมีงานนมัสการพระธาตุก็คือวัน ขึ้นสิบค่ำเดือนสามถึงวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสามของทุกปีนะครับ ในงานนะครับเพื่อนๆก็จะได้พบกับการรำถวายองค์พระธาตุนะครับ มีการแห่พระอุปคุตที่ริมแม่น้ำโขงพิธีคารวะองค์พระธาตุพนม ถวายข้าวพืชภาคหรือผลผลิตทางการเกษตรพิธีเชื่อมสายสิญจน์สองฝั่งโขงระหว่างพระธาตุพนมแห่งราชอาณาจักรไทยกับพระธาตุศรีโคตบองแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับ เวลาเปิดเวลาปิดองค์พระธาตุพนมก็คือเวลา ห้านาฬิกาจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกานะครับ คลิปนี้ผมนำเสนอ องค์พระธาตุพนมในยามกลางคืนครับ เนื่องจากว่าผมมีโอกาสได้ไปทำงานที่อำเภอธาตุพนมครับ แล้วก็ได้ไปพักในตัวอำเภอธาตุพนมจึงมีเวลามาถ่าย คลิปวิดีโอในยามกลางกลางคืนนะครับ ก็จะเห็น ความสวยงามในอีกรูปแบบหนึ่งขององค์พระธาตุพนมนะครับ ถ้าผมจะบอกว่าสวยงามดั่งทองก็คงไม่แปลกนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกเช่นนั้นจริงๆครับ ด้วยแสงไฟที่กระทบกับองค์พระธาตุนะครับ ความสวยงาม ก็เพิ่มมากขึ้นครับ กลางวันก็สวยนะครับ นี่ครับ เวลากลางวันครับ ในช่วงที่ผมไปนะครับ มีโอกาส อยู่ในช่วงวันหยุดด้วยนะครับ ก็คือเสาร์อาทิตย์ พบทั้งรถทัวร์นะครับ ของนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดนะครับ เข้ามาทำบุญเข้ามากราบสักการะบูชาองค์พระธาตุพนมครับ หัวใจมีตีน Ontheway ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปกราบสักการะองค์พระธาตุพนมนะครับ ก็ ถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ จะทิ้งบรรยากาศความสวยงามโดยรวมๆของพระธาตุพนมไปนะครับ ขอบคุณครับดนตรีประกอบลายพิณข้าวต้องลมจากอาจารย์ทองเบศ ทับถนนครับ ซึ่งอาจารย์ทองเบศก็มีช่อง YouTube นะครับ ชื่อช่องว่า ทองเบศ ทับถนนนะครับ ในช่องของท่านนั้นก็ จะมีดนตรีบรรเลงอีสานให้ได้ฟังเพลินๆหลายเพลงด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปจากหัวใจมีตีน Ontheway นะครับ ลาไป แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ